เรื่องนี้ครับสมาร์ทโชห่วย
เรื่องนี้ครับผมก็เป็นเรื่องของการให้ความสำคัญส่งเสริมพัฒนา และยกระดับการค้าของธุรกิจ SME ด้วยความเชื่อมั่นว่า SME นั้นจะมีส่วนสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศครับ ทั้งนี้เนี่ยมีร้านค้าส่งค้าปลีกนะครับต้นแบบแล้วเนี่ย307 ร้านค้า และมีสมาร์ทโชห่วยเนี่ย7,375 ร้านค้า อันนี้คือทั่วประเทศคุณผู้ฟัง โดยทางโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับคุณชัยวัชรงค์ก็กล่าวว่ากรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์เนี่ยได้ดำเนินการตามแนวทางเพื่อยกระดับร้านค้าส่งค้าปลีกรายย่อย สร้างโอกาสทางการตลาดโดยการสร้างเครือข่ายสำหรับผู้ประกอบธุรกิจร้านค้าส่งค้าปลีกในชุมชน สร้างร้านค้าต้นแบบเพื่อเป็นร้านค้าตัวอย่าง และเป็นร้านค้าพี่เลี้ยงสำหรับการดูแลร้านอื่นๆแลกเปลี่ยนข้อมูลความรู้ในการประกอบธุรกิจโดยมีการตั้งเป้าหมายครับพัฒนาร้านค้าต้นแบบในปีนี้ปี 67 นั้นไม่น้อยกว่า 30 ร้านค้า และขยายผลไปยังร้านค้าส่งร้านค้าปลีกอื่นๆอีก ให้ได้รับประโยชน์ต่อเนื่องไม่น้อยกว่า 250 ร้านค้าครับ สร้างโอกาสในการเข้าถึงเทคโนโลยี พัฒนาระบบการจัดการของร้านค้าให้มีความทันสมัย ขยายตลาดขยายกลุ่มลูกค้าแล้วก็เพิ่มยอดขายครับ นอกจากนี้ครับสำหรับในการพัฒนาร้านค้าสมาร์ทโชห่วยเนี่ยก็จะมีการปรับภาพลักษณ์ร้านค้าตามหลัก 5 สเลยคือ สวย สะอาด สว่าง สะดวก สบาย ส่งเสริมการนำเทคโนโลยีครับมาใช้โดยการใช้ระบบขายหน้าร้าน หรือว่า Point of Sale ที่ช่วยอำนวยความสะดวกสำหรับการขายสินค้าหน้าร้าน การจัดการเช็คสต็อก การดูรายการยอดขายเบื้องต้น สรุปรายรับรายจ่าย แล้วก็จะทำใบกำกับภาษีเป็นต้นนะครับ พร้อมทั้งมีกิจกรรมในการแลกเปลี่ยนความรู้อย่างต่อเนื่องผ่านสัมมนาออนไลน์หรือว่า onsite ทั่วประเทศ และมีสิทธิประโยชน์อื่นๆ จากหน่วยงานในเครือข่าย โดยทางหน่วยงานจะมีแผนลงพื้นที่ใน 24 จังหวัดครับ 33 ร้านค้าเพื่อให้ความรู้แล้วก็ให้คำแนะนำในการปรับภาพลักษณ์ จัดเรียงสินค้าอย่างไรสอนเทคนิคการขายจังหวัดละ 1 ร้านค้าได้แก่ นครสวรรค์พิษณุโลกลำปางชัยภูมิบุรีรัมย์ยโสธรกาญจนบุรีจันทบุรีฉะเชิงเทราชัยนาทปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสงครามอุทัยธานีตรังพังงาสุราษฎร์ธานี และจังหวัดละ 2 ร้านค้าก็จะมีสุโขทัยร้อยเอ็ดหนองบัวลำพูอุบลราชธานีสระแก้ว และจังหวัดละ 3 ร้านค้าได้แก่ขอนแก่นแล้วก็สกลนคร จะเห็นได้ว่าที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับจะอยู่ในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยอยู่จะไปทางภาคอีสาน
ครับ ครับ
ซะเยอะแล้วก็ภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือบ้างนะครับ